ไม่เหมือนใคร
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหขี้อายซะด้วย
ไหนปลอมตัวได้เนาะมาอีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
อีกคนนึงอ่ะ คนนี้จะเข้าเลยอ่ะ ดีว่าเราสั่งไม่ให้ตำรวจเนี่ยตั้งด่าน
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นไอ้นี่เข้าไม่ได้เนี่ย
เรียบร้อยแล้วเข้าได้ยัง
เข้าได้เลยเข้าได้
ไปเร็วเร็วเร็ว
เชิญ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  เฮ้ย
อ้าวไม่เรียกสักทีเลย
ไอ้มา ไอ้มา โอ้โหต้องโดนตบอีก เขาเข้ากันไปหมดแล้ว
มาเร็ว
เธอ
พูดถึงว่ากว่าจะมาถึงนี่มึงเดินไปเดือนเลย แหม เก็บตกอยู่ ขอเดชะ ก็หม่อมฉันเป็นคนแห่งเชียงของที่เข้ามาเข้าเฝ้าวันนี้อยากจะมาชมบุญบารมีของกษัตริย์แห่งเชียงของและองค์ราชบุตรเขย
ปีเรียกงูมา
เป่าปีเรียกงู
yes
โอ้ มึงจะทำอะไรงูนะ
ทีนี้ฉันจะเป่าปีเรียกงูมา
อ๋อ
อย่าว่าแต่งูเลย
ทำไม
สิงสาราสัตว์ที่น่ากลัวฉันก็เจอมาแล้ว
โอ้เป่าเรียกสัตว์มาด้วยเหรอ
เสือโคร่งเสือโคร่ง
เป่าเรียกเสือโคร่ง
เป่าไม่ได้เป่า อย่าว่าแต่งูไงหมายถึงเสือโคร่ง
อ๋อ ปราบเสือโคร่ง
กูจะพูดกับมึงยังไงดี หมายถึงเสือโคร่งกูเจอเสือโคร่งมาแล้ว
อ๋อ
เสือโคร่งที่ว่าดุนี่กลัวมือชี้หน้าเลย
เอาสีหน้าเลย
ตาต่อตาฟันต่อฟันเสือโคร่งยังทำอะไรฉันไม่ได้เลย
พอมีนิ้วมหาอำนาจ
มันอยู่ในกรง อันนี้จะเป่าปีเรียกงู
ที่อินเดียนะ
นี่เป่า
ของดีจากอินเดียเลยนะ
ใช่
โอ้แต่บางที่มันหลอกลวงนะมันเอาเอ็นมาผูกปีนะ
มันไม่มี
อ๋อ
อันนี้มันของปลอมอันนี้ฉันก็ของจริง
อันนี้ของจริงเนาะ
เพราะมันเป็นการเสียเวลาเป่าเลย
จ้า
เดี๋ยวมึงจะรู้เยอะกว่านี้ ดนตรีมา
เชิญ
จะมีงูขึ้นมาจริงเหรอ
นี่เป็นโอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่
เออ
ดูที่ว่างูใช่ไหมครับ
เฮ้ย
โอ้
โห
เป่านี่งูยังลอยขึ้นมาได้ครับ
โหมีหนวดด้วย
อย่าพูดดังอย่าตกใจดัง
ตกใจเอา
เดี๋ยวงูกูตกใจ
ไม่ได้อะ
เกตลูกพ่อเกต งู
เกต
เกตชื่อเกต มึงเห็นไหมหัวสวยไหมงูกูอ่ะ เกต
โอ้
เกต
นี่โดนว่าเกตหมดแล้วหัวเนี่ย
นี่ งูกูนะเกตไว้ที่บ้านนะไอ้ข้างบ้านมีบางแก้วมีหมาอยู่
อืม อืม
เกตรอสไตล์เลย
อ๋อ
ไม่ได้กัดนะ
ทำอะไร
ไปปีเขา
งูเนี่ยนะ
ไอ้จังไรเนี่ย มาเป่าเลขเจ็ดขึ้นมา
เอาละครับงูชื่อแปลก
พม่าชักสงสัยครับ ว่างูมันลอยขึ้นมาได้ยังไงครับให้ไว้หน่อย เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
เอาละครับพอได้จังหวะ
ขยันระเบิด
ทีนี้ฉันคงเป่าต่อมาได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้พม่าส้นตีนนะครับตัดเอ็นงู หมดแล้ว
เกลียดร่วงเลย
ตายเกตตาย
ไปแล้ว
ไป
แล้ว
มีอีกเมืองนึงจ้ะ
มีเมืองนึงเหรอจ๊ะ
มีพม่าจะมาลำโชว์ผู้เจ้าค่ะ
เชิญเชิญ
ลำสวย แหม
โอ้ย
เสียตังค์อีกแล้วมึง
ทำไมเขาจับขวานใกล้คมจัง
นี่หัวหน้ามองมึงตาเขียวแล้ว
เรียบร้อย ได้ลิเกฟรี
รำท่าแบบนี้เขาเรียกว่าลำควาน
ไม่
จะร้านจะบานชีวิตแม่นวลอนง
หักไปแล้ว
พอสบสายตาพม่าก็พาไม่ลง
เราคงตาฝาดไป
พอสบสายตาพม่าก็พาไม่ลง พม่ายืนงงแม่ควานใส่บางแต่เอ่ยนะ ในว่าชายว่าเธอ
ควงขวานด้วยควง
โดดมาเลยหันมาเดินจงกรม
โอ้โห สำนึกผิดแล้ว
เฮ้ยหัวหน้าชอบมึงมองใหญ่เลย
โชว์นี้น่าสนใจ แล้วแพงด้วย
เรียบร้อย
ค่ำคืน เดือนงายพม่าขี่ควายออกมาไม้แทงกบ ลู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 
ไม่โยน
ไอ้ของดีๆมันอยู่ในรู พม่ายืนดูเลยตัดสินใจกระเด้าลู
ทำอะไรอ่ะ
เสยขึ้นฟ้าเลย
มีอะไร มึงจะให้กูโทรหาพ่อเปิดใช่ไหม มีอะไร
พม่าบ้านพ่อมันก็เด้ารูอ่ะ
แล้วพม่าบ้านแม่มึงเดินมาตัดเอ็นงูกูเหรอ
เฮ้ย
ไปด้วย
หัวหน้าชอบมองใหญ่
ไป
จะมีเมืองไหนรักษาขวานเราได้ไหม ต่อขวานเรา
มีพระเจ้าค่ะเล่นลิเกฟรีเป็น3 คืน
ไปโทรหาเจเรเปิดหรือมึง
เด็กชาย
ไม่ได้
ขอเดชะ
มีอะไรไหม
จะมีการโชว์ร้อง
โอ้เตสังเดินเก่ง
เอานิดเดียวพอพระเจ้าค่ะ
จะได้มีงานแบบนี้
เป็นสิริมงคลในชีวิต
มนต์เขียนคนจนให้ปวดใจ
ได้ไหม
อะไรจึงระไว้ให้ตองตม
สอนพ่อหน่อยนะ
เจ้าหนีไกลโคสักวันให้หัวหลัง
เชิญพระเจ้าค่ะ
ทิ้งฉัน
นิดเดียวนิดเดียว
ให้คืนคง
ลอง
อย่าทรมานทิ้งให้ฉัน
นั่นแหละ
ตรม
โอ้โห
ปวดร้าวระบม
อ่านแล้ว
โอ้หัวใจ
นี่ไม่เคยเต้นใช่ไหมเนี่ย ลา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 
เขาจำได้ไหมโก้ไป
ลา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 โหเต้นสวยลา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 
ที่รัก
ที่รักจ๋า
โปรดหัน มาฟังเดี๋ยวนี้เตตังต้องอ้างว้างและเดียวดาย
สนุก
ไงไม่รู้
เราเรียกหา
เขาเรียกหา
เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหน กลับมาไวๆโปรดเห็นใจคนโสด
สง่างามมาก
ลาลาลา
ลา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 ช่างเต้นลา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  ลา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 
สมมติวง สมมติวง จดหมายใคร
เฮ้ย ทำอะไร ทีนี้ฉันมาเต้นแข่งกัน
พวกไปไหนหมด
เอาพวกนี้ไปไหนหมดแล้ว
ทหารจับตัวมัน
เฮ้ยหยุดเฮ้ย
อย่าจับตัวใคร มึงคิดจะจับกูไม่ง่ายไม่คิดหรอเว้ยถ้าคิดจะจับตัวกูแล้วก็ <laughs> เจอกับเพื่อนกูก่อน
โอ้โหโอ้โหหักอีกแล้วครับ ขุนศึกขวานหัก
มึงรู้หรือเปล่าว่ากูได้ฉายาพม่าหลังขวานไม่ได้ได้ยังไง เอามาดูใกล้ๆขวานกูนี่มีฤทธิ์เดชมาก
ไม่ธรรมดา
ว้าว เออ เฮีย
เดี๋ยว ไม่ต้องให้กูเหี้ยกูเก็บหาง มันมีฤทธิ์เดชยังไงวะ
มึงถือดิ
ไม่ใช่ไม่เอาไม่ถืออยากรู้ว่ามีฤทธิ์เดชยังไง
มึงถือก็เนี่ยมึงเชื่อกูดิ
ไม่ต้องถือกูอยากฟัง
โอ้โหไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับทิ้งขวานเลยอ้าว ใคร
เอาเลยครับ
ว้าว
โอ้โหหายข้างเลย รอหายโอ้โห สู้กันสุดท้ายครับ หมด อยู่ไม่ได้
ไปแล้วครับ
โอ้โหเอาระเบิด
เฮีย
โอ้ยเหี้ย ไอ้บ้า
ไปแล้วครับไปเป็นหมาถูกรถทับแล้วมา